นิพนธ์เวลาที่เฮาลำบาก ที่น้องมีให้ทุกมือคือฮักเจอเรื่อง หนักๆก็ยังฮัก ไว้ ก็บอกอ้ายแล้วเด้ ว่า ถึงอ้ายสิเฮ็ดให้ซัง ส่ำใด
จบเทปนี้ทำไงจบเทปนี้ทำอะไร
กินข้าว
ขอพักหน่อยไม่ไหวแล้วมันพีคเหลือเกิน ถ้าวันนี้แชมป์อยู่ในมือกีตาร์เธอจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศด้วยการเป็นแชมป์100 สมัยคนแรกของจักรวาลดนตรี คะแนนแรก พี่พีครับ ผม ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับความรู้สึกที่อยู่ในใจตอนนี้ฮะ ผู้หญิงคนหนึ่งฮะพาตัวเองมาไกลเหลือเกินต่อหน้าต่อตาคนไทยทั้งประเทศและไม่แน่นะอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้าเธอคนนี้อาจจะสร้างประวัติศาสตร์ต่อหน้าคุณ และผู้ออกนำไปก่อน จากคะแนนของพี่พีเสดิร์ด ขอแสดงความยินดีกับ กีตาร์ครับผม ว้าว ว้าว โอ้ เอาละเอาละ คะแนนต่อไปฮะ ถ้าเป็นของกีตาร์ เธอคือแชมป์สมัยที่100ทันที และสถิตินี้จะไม่มีใครทุบเธอได้เพราะเธอคือแชมป์100สมัยคนแรกของจักรวาลดนตรีแห่งนี้ คะแนนต่อไป คุณสลาครับ ถ้าเป็นชื่อของกีตาร์แล้วก็จบตรงนี้แล้วก็เฮกันได้เลยทั่วทั้งประเทศครับเราได้แชมป์100สมัยคนแรกแต่ถ้าเป็นชื่อของวินเสมอกัน 1-1 ฮะและนั่นหมายความว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้ อู้ คุณผู้ชม เคี้ยวข้าวให้หมดคอฮะกลืนให้เรียบร้อยฮะ จบตรงนี้หรือได้ลุ้นกันต่อไปครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ กีตาร์ครับผม โอ้โห ในที่สุดฮะเธอคนนี้สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้เป็นแล้วด้วยแชมป์100สมัย คนแรกของวงการเพลงกีตาร์จากมหาสารคาม วันดวลเพลง และวันนี้ สามารถนำความยินดีมาสู่คนไทยทั้งประเทศได้ในการสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์100สมัยคนแรกของวงการเพลงและคุณคนไทยทั้งประเทศ นี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่เราจะชื่นชมพร้อมกันกีตาร์จากมหาสารคาม
บรรยากาศความวุ่นวายหลังจาก
ภาพเล็กของพี่อะแต่ลากให้มันเต็มจอ
ได้100 สมัยนะคะนี่
ลองซิ
อ๋อ คู่กับพี่พีชิดกันนิดนึง เออ ใช่ไหมที่ต้องการ ก่อน
วันนี้เป็นวันที่
หน้าเราไม่เหลือปาก
100สมัยนะคะ
ร้อยสมัยนี่ร้อยสมัย
100สมัย
ร้อยสมัย
100สมัยกำลัง สัมภาษณ์ให้อ้าวไปไหนแล้ววะให้ทีมงานสัมภาษณ์นะ
หา ไหนแชมป์
นี่แชมป์
นู่นนู่นนู่นแชมป์
อยู่นี่แชมป์เรากำลังทำข่าวอยู่นะคะ
ไหนคะอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
อยู่นี่เรารอสักครู่นะเดี๋ยวเราไปกระชากแชมป์
โอเคค่ะกระชากไม่ได้ต้องรอ
มาสัมภาษณ์เดี๋ยวเราจะมากระชากแชมป์มาสัมภาษณ์ช่องเรา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะแชมป์เรากำลัง ถ่ายภาพนิ่ง
ใช่ค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งอยู่
สำหรับ100สมัยอุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะพุ่งตัวเข้าไปเลยนะคะโอ๊ยกินผม ถ่ายภาพนิ่ง
แชมป์กำลังถ่ายนี่ค่ะ
โดยช่องข่าวระดับโลกช่องวัน31
นี่ค่ะ ค่ะ เราชมนะคะ
นี่
เบื้องหลังค่ะไหนกีตาร์ นี่ค่ะ
เวียนหัวแล้วนะคะ
นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ โฟกัสกีตาร์ไหมคะ
โฟกัสกีตาร์นะคะโฟกัสกีตาร์
อยากให้โฟกัสกีตาร์มากกว่าเรานะคะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ เออ นานไปไหมนานไปไหม ทำข่าวนานไปไหม
เริ่มเปิดใหม่เปิดใหม่
กำลังจะเสร็จแล้วกำลังจะเสร็จแล้ว
กำลังจะเสร็จแล้วค่ะ
กำลังจะเสร็จแล้ว3รอบแล้วนะโอ้โห
โอ้โหโอ้โหไปแล้วโอ้โห
ลากไปอีกแล้ว แม่
โอ้โห
เราไม่ได้แล้วแหละช่องเราอะ
คือเบื้องหลังก็คือเบื้องหลัง
คือยังไงอะ
คือดูแค่นี้เนาะ
คือไงอะ
อันนี้หัวแฝดนะคะไม่ใช่ อันนี้แฝดกำลังเก็บ
คืออันนี้แฝดนะคะ
paper shoot อยู่ค่ะ
เออ
เพราะว่า paper shoot กำลังฉลอง100 สมัย
เออเออ
นี่คือเบื้องหลังการเก็บนะคะส่วนนั้นแชมป์ค่ะแชมป์กำลังสัมภาษณ์ข่าวค่ะ สัมภาษณ์ข่าวอันนี้เป็นรีวิวถังขยะนะคะ
<laughs> เออ ก็ดูแชมป์ไปด้วยแล้วก็รีวิวถังขยะไปด้วย เออนี่เออโอเค
นี่บัตร
อันนี้ฝ่าย เอ๊ะมีคนหน้าตาเหมือนสองคนนะคะ หน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ ทำไมหน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ
จริงๆแล้วเป็นแอปค่ะ
เออเป็นแอปนะคะแอป
ที่ทำให้หน้าเหมือนกัน
เออ ไม่เสร็จก็ยังไม่เสร็จเล่นขนาดนี้แล้วก็ยังไม่เสร็จ ก็ยังเล่น สัมภาษณ์ยังไม่เสร็จอีก อันนี้ช่องเรากำลังรอสัมภาษณ์น้องกีตาร์อยู่นะคะทุกคน
คือคิว โอ้ my
จริง ๆ เราต้องเป็นคิวแรกนะคะทุกคน อ่ะดูหนุ่มๆกวาดขยะไปก่อนนะคะ เออ เก็บเองแล้วค่ะ เก็บเองแล้วนะคะ เก็บเองละ ยังไม่เสร็จอีก ยังอีก ยังไม่เสร็จอีกข้าวไม่ได้กินแล้วนะคะ นี่ แม่ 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 นานมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ยังไม่ได้กินข้าว ไม่มีใครได้กินข้าว
ใครให้กิน
ไม่ได้ต้องกิน
ไปได้
นี่นะคะ ช่องเรา
เรากำลังจะมา อย่าเพิ่งเห็นนะคะ เรากำลัง
ช่องเราเป็นช่อง exclusive มาก นี่นะคะแชมป์ค่ะ แชมป์ค่ะนี่นะคะ ช่องเรา
100สมัย
ช่องเราใกล้ชิดสุดนะคะ
หันไปหา100สมัย
นี่ไหนไหน
ปล่อยกินข้าวแล้วนะ แต่ว่าฝนไม่ปล่อย
ช่องเราใกล้ชิดสุดนะคะ นี่ค่ะแชมป์100สมัย
ขอรีวิวป้ายหน่อยค่ะ100สมัยค่ะ
นี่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 เอ้ย ก้อยเข้ามาดิ
ไม่เห็น นี่
เราจะสัมภาษณ์ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสลับเอาไปฟลิปเราจะสัมภาษณ์แบบความรู้สึกจริง ๆ ค่ะ ความรู้สึกจริง ๆ เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจ
ดีใจน้ำตาไหลฉันนั่งร้องไห้อยู่ตรงนู้นค่ะ
ที่แรกว่าจะไม่ร้องไห้
เอ้ย
ซึ้งมากเลย
เออฉันนั่งร้องไห้อยู่ตรงนู้นนะเธอทำได้แล้ว
เย้
เก่งมาก
แชมป์ดวลเพลงชิงทุน100 สมัยค่ะทุกคน
เอ้ ยมีอยู่3คน โอเค ไปเดี๋ยวเราพาไปกินข้าว ถ่ายรูปเหรอ โอเคอ่ะ
ถ่ายรูป
อย่าเพิ่งลงนะ
เอาหลุดใช่ไหม